สวัสดีค่ะ เดี๋ยววันนี้นะคะเราจะมาทำน้ำใบบัวบกกันค่ะ อ่าเริ่มต้นเลยนะคะ วัตถุดิบของเราพระเอกของเราเลยนะคะ คือเจ้าใบบัวบกตัวนี้นะคะ น้ำผึ้งค่ะ แล้วก็น้ำสะอาดนะคะ เรามาดูวิธีการทำกันเลยดีกว่า เริ่มต้นนะคะ เราก็เปิดเจ้าตัวเครื่องนะคะ ตัวนี้ก็คือจะเป็นตัวกรองของเขานะคะ เราสามารถปั่นได้กรองไปด้วยนะคะ ในขั้นตอนเดียว กดลงไปนะคะ ให้ลงล็อกเขาจะมีตัวล็อกของเขาอยู่นะคะ เสียบปลั๊กเรียบร้อยก็นำตัวใบบัวบกเนี่ยค่ะใส่ลงไปเลย แต่ว่าการใส่ส่วนผสมลงไปเนี่ยก็จะต้องดูนะคะ เพราะว่าตามคู่มือเนี่ยเขาก็จะบอกว่าให้ใส่ส่วนผสมเนี่ยไม่เกินเจ้าตัวโลหะตัวนี้นะคะ น้ำนะคะเราใส่ไปได้เลยทั้งสองถ้วยที่เรากะเอาไว้นะคะ กดปุ่มปั่นเลย เขาจะมีเมนูนะคะ ก็จะมีเป็นน้ำผลไม้แล้วก็สมุนไพรนะคะก็จะใช้เมนูสมุนไพรแล้วก็กดไปเลยค่ะ นะคะก็สักประมาณ สิบห้าถึงยี่สิบ วินาทีนะคะ ตัวภาชนะที่ใช้เนี่ยสามารถเลือกใช้แก้วหรือว่าเป็นเป็นขวดน่ารักน่ารักก็ได้นะคะะถ้าชอบหวานเนี่ยก็สามารถเติมเป็นน้ำเชื่อมหรือน้ำผึ้งก็ได้สำหรับวันนี้นะคะก็เลือกเป็นน้ำผึ้งค่ะ แล้วก็เติมไปสักนิดนึง คนเขานิดนึงให้เข้ากัน เพราะเวลาเราจัดปาร์ตี้เพื่อนๆมาที่บ้านเนี่ยนะคะ ถ้าเราทำลักษณะแบบนี้ก็จะทำให้ปาร์ตี้ของเราเก๋ไก๋ดูมีสีสันขึ้นเยอะเลยค่ะ